สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ SiamthaiUpdate อยู่กับผมคนส่งสารขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์ครับคุณผู้ชมครับ ถ้าท่านได้ติดตาม เรื่องของ การพิจารณา แพทย์ นะครับของวงการแพทย์นะครับ ล่าสุดนี้แพทยสภาก็ได้มีการตัดสินให้แพทย์3คนก็มีความผิดก็ว่ากันไป แต่มันไม่จบแค่นั้นสิครับผมมันเป็นเรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาลงลูกนะครับ แล้วก็มีการตั้งอีกหนึ่งคณะขึ้นมาสอนอีกทีหนึ่งแล้วก็พิจารณาคำตัดสินอีกทีหนึ่งว่าที่แพทยสภาได้ตัดสินลงไปนั้นมีความถูกต้องอย่างไรบ้าง เราจะไม่แตะเรื่องนั้น เพราะว่าถ้าเราแตะเรื่องนั้น เดี๋ยวแขกรับเชิญท่านนี้จะไม่เข้ามาร่วมกับเรา <laughs> นี่เป็นข้อตกลงนะครับ ข้อตกลงที่ผมทำMOU ทางใจไว้ว่าผมจะไม่แตะเลยนะครับ แขกรับเชิญของเราท่านนี้นะครับเคยมาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิดนั้นโอ้โหเรียกว่าเป็นแขกรับเชิญประจำเลยแหละนะครับ เพราะว่าท่านเป็นคนขับเคลื่อนแล้วอยู่ในคณะกรรมการที่จะทำให้ประเทศไทยลด การติดเชื้อของโควิดไปได้อย่างไร แต่ว่าท่านเป็นหนึ่งในแพทยสภาที่ต้องตัดสินคดีนี้ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเชิญ แต่ เราจะมาคุยกันว่า แพทยสภาเป็นอยู่คืออะไร นะครับ วันนี้ขอต้อนรับศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมีกรรมการแพทยสภาสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณขจรศักดิ์ครับแหมอยู่นี่มาแบบสบายๆนะวันนี้วันหยุด
<laughs> อาจารย์ครับวัตถุประสงค์ของแพทยสภาก่อตั้งเพื่ออะไรครับผม
แพทยสภานี่นะครับก่อตั้งมาเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์อยู่หลายๆอย่างนะครับอันที่สำคัญมากเลยก็คือมาควบคุมการประกอบวิชาชีพเวชกรรมของแพทย์ทั่วๆไปเพราะฉะนั้นก็แพทย์ทุกคนนี่แหละก็จะถูกบังคับให้กลายเป็นสมาชิกแพทยสภาแล้วก็แพทยสภานี่เองก็จะมีอำนาจนะหรือมีสิทธิ์ในการที่จะเข้าไปดูมาตรฐานการประกอบวิชาชีพเวชกรรมการรักษาจริยธรรมในการประกอบวิชาชีพเวชกรรมเพื่อให้ความคุ้มครองกับประชาชนและผู้ป่วยอันนี้เป็นหน้าที่หลักทั่วๆไปที่เรามีอยู่นะครับที่เหลือเนี่ยแพทยสภาก็มีหน้าที่ควบคุมมาตรฐานหลักสูตรต่างๆไม่ว่าจะเป็นของคณะแพทย์ในประเทศของต่างประเทศที่เรียนจบมาเนี่ยมีทักษะความสามารถที่จะได้ใบอนุญาตไปประกอบวิชาชีพเวชกรรมไหมก็จะมีการสอบของสรวมีอะไรอยู่อันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่จะควบคุมมาตรฐานของหลักสูตรต่างๆนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วก็ช่วยเรื่องการวิจัยเป็นตัวแทนของแพทย์ให้คำแนะนำกับรัฐบาลอะไรเนี่ยอันนี้ก็มีส่วนอยู่ด้วยครับ
ผู้บริหารใน คณะกรรมการแพทยสภาประกอบด้วยใครบ้างครับผม
อันนี้ก็จะประกอบด้วยหลักๆอยู่2อันคือกรรมการโดยตำแหน่งนะครับกรรมการโดยตำแหน่งนี่ก็จะมาจากที่ไหนบ้างก็จะมาจากคณบดีคณะแพทยศาสตร์ต่างๆซึ่งดูแลเรื่องหลักสูตรการผลิตแพทย์อยู่นี่แหละครับแล้วก็ผู้ใช้ด้วยเช่นปลัดกระทรวงสาธารณสุขอธิบดีกรมการแพทย์อธิบดีกรมอนามัยที่เป็นต้นนะครับแล้วก็ คณบดีนี่ก็รวมถึงพวกคณบดีทุกคณะนะครับที่มีตอนนี้ถึงประมาณ28คณะแล้วนะครับ
อืม
ขณะเดียวกันที่เหลือเนี่ยเพื่อจะมา balance กันนะครับมาให้สมดุลกันเนี่ยก็จะมีกรรมการจัดการเลือกตั้งเนี่ยแพทย์ทั่วไปเลยต่างคนต่างก็เลือกกันเลยนะครับก็อีก35คนก็เพื่อที่จะให้มีสมดุลกันระหว่างโดยตำแหน่งกับโดยเลือกตั้งอย่างผมนี่ก็จะมาโดยการเลือกตั้งนะฮะ
ครับ
ก็เข้ามายุ่งเรื่องการเลือกตั้งก็3 วาระแต่ว่าจะเป็นโดยตำแหน่งเมื่อก่อนเป็นคณบดีคณะแพทย์ก็เข้ามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
เท่าที่ฟังจากอาจารย์ไม่มีการเมืองไม่มีข้าราชการการเมืองไม่มีสสไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเลยถูกไหมครับ
ก็จะมาคุยเรื่องพวกนี้ สสสวนี่ไม่มีแต่ว่าข้าราชการกลางเมืองก็คือกรรมการโดยตำแหน่งเพราะบางท่านก็จะเป็นข้าราชการอยู่ในผู้ใช้อ่ะนะเช่นอธิบดีอย่างเงี้ยนะอธิบดีกรมอนามัยกรมการแพทย์นี่ก็เป็น ข้าราชการอยู่แล้วนะครับท่านปลัดนี่ก็เต็มตัวเลยนะครับอย่างนี้เป็นต้น
อืม ครับเรื่องของจริยธรรมทางแพทย์ต่างๆนี่คณะ แพทยสภาต้องเข้าไปล้วงลูกใช่ไหมครับสมมติว่ามีการร้องเรียนแพทย์ที่ผ่าตัดแล้วมีปัญหาแล้วก็ถูกร้องเรียนมาอันนี้ก็ต้องเข้าสู่แพทยสภาใช่ไหมครับ
ใช่ครับซึ่งส่วนมากเรื่องพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นว่าหนึ่งผู้เสียหายเป็นผู้ร้องเรียนก่อนเลยเขาก็จะทำจดหมายมาหรือมายื่นเรื่องที่แพทยสภานะครับก็ต้องรับไว้อันที่สองที่เรายอมได้คือว่าเลขาธิการเนี่ยไอ้มองดูมีข่าวอะไรขึ้นมาเอ๊ะนี่มันเป็นเรื่องของการผิด
ครับ
ทำมาตรฐานเกิดความเสียหายกับผู้ที่ได้รับการรักษาการประกอบวิชาชีพเวชกรรมของแพทย์เขาก็สามารถที่จะมาทำเรื่องเข้ามาในแพทยสภาได้ด้วยนั่นก็มีอยู่2ทางคือผู้เสียหายเองก็ได้นะครับเลขาธิการก็สามารถจะเป็นผู้กล่าวหาเองได้นะครับ
อืม ครับอย่างสมมุตินะครับไปเจอคลิปที่คุณหมอ ผ่าตัดจมูกแล้วเห็นการลงมีดจัดจะลงไปเฉือนจมูกหรือแม้แต่เอายันเข็มเข้าไปฉีดยานู่นนี่นั่นผมก็ยังเห็นเกลือนอยู่เนาะผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ต้องตั้งไงต้องมีผู้เสียหายหรือว่า ใครก็ได้หรือว่าแพทยสภาเองเห็นก็ลงโทษได้ครับผม
อันนี้ ใช่ฮะคืออาจจะยังไม่มีผู้เสียหายเพราะว่าเป็นภาพอะไรต่างๆที่เห็นอยู่ที่เมื่อกี้คุณขจรศักดิ์พูดถึงนะครับแต่อันเนี้ย เป็นคดีฮะคือเลขาธิการสามารถที่จะว่ากล่าวหาได้เลยนะครับซึ่งเรามีคดีอย่างเงี้ยนะฮะ ทุกๆเดือนเลยเดือนหนึ่งก็20-30 รายนะครับซึ่งส่วนมากเกี่ยวเรื่องการทำเสริมสวยเสริมจมูกซึ่งเราก็ไม่ให้มีการโฆษณาในรูปแบบนี้อยู่แล้วมีอยู่แล้วนะครับนะฮะเกิดขึ้นตลอดเวลาคราวนี้ก็ อันนี้มันเป็นอันที่เราเห็นว่าเราเคยเอามาลงโทษนี่คราวนี้โทษของการ ทำพวกนี้เนี่ย จากแพทยสภาเองเนี่ยมันไม่ค่อยหนักมากเท่าไหร่เช่นว่ากล่าวตักเตือนภาคทันนะฮะหรือว่าอะไรนี่เขาบอกอย่างนี้ไม่เป็นไรของเขานี่มูลค่าเป็นแสนเป็นล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า เรากำลังออกไอ้การประกาศโทษมากเพิ่มมากขึ้นสำหรับการทำเสริมสวยนะครับพักใบอนุญาตเลยนะอาจจะถึง 3 เดือน2 ปีอะไรอย่างเงี้ยให้มันนานขึ้นเลยเพื่อไม่ให้อันนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเราได้รับร้องเรียนมาจากทางสสคุณกระจรศักดิ์เมื่อกี้ก็พูดถึงเมื่อกี้นี้นะครับสวก็บอกเอ้ยทำไมแพทยสภาไม่ควบคุมเรื่องการเสริมสวยเรื่องการโฆษณาซึ่งมันเยอะมากเกินไปแล้วบางทีมันก็โจ่งแจ้งบางอย่างมันก็ดูลามกอนาจารด้วยนะครับอันเนี้ยทำกันอยู่ครับขณะนี้นะฮะแล้วก็จำได้ว่ามีคนไปฟ้องด้วยนะฮะฟ้องศาลด้วยว่าแพทยสภาออกลงโทษแรงไปหรือเปล่าพักกันอะไรอย่างเงี้ยนะถึงกับในพระราชบัญญัติอันใหญ่2525ซึ่งกำกับแพทยสภาอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ว่าถึงตรงนั้นแต่ตรงนี้เอาหนักนะครับ
อืม ครับนั่นหมายถึงว่าการที่แพทย์จะเอาเข็มจิ้มลงไปในหน้าฉีดยา สะกิดสิวหรือผ่าตัดกรีด เอาให้เห็นกันอย่างเงี้ยทำไม่ได้เลยถูกไหมครับแม้ว่าจะมาเบลอจะลัดมาเบลอกันทีหลังได้ไหมครับผม
ไม่ได้ ไม่จริงไม่ได้ฮะที่จริงไอ้การแสดงว่าตัวเองมีความสามารถต่างๆก็ห้ามแสดงอยู่แล้วนะครับให้บอกเฉยๆว่าคุณทำจมูก คุณทำรักษาสิวนะใช้ชื่อจริงนะชื่อคลินิกจริงไม่เอาชื่อเล่นนะฮะแม่ชื่อปลอมอะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ทำได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็มีการ สอนแสดงเลยโอ้โหเอามาโชว์ให้ดูเลยเนี่ยอันนี้ มีเรื่องเข้าแพทยสภา เนี่ยทำให้เราต้องประชุมนานมากเลยนะฮะเนี่ยทุกเดือนเลยนะฮะประชุมแต่ละครั้งเนี่ยต้องเสียเวลาไปถึงตอนเย็นเพราะว่าคดีอย่างนี้นะฮะทางโฆษณาที่มันซึ่งว่ากล่าวตักเตือนไปก็ยังไงก็ลองติดตามดูนะครับอีกไม่นาน
หมายถึงว่าตอนนี้
อาจจะรับภายใน6เดือน
หมายถึงว่าตอนนี้กฎหมายมันเบาไปจนกระทั่งแพทย์
ก็ดู ใช่ใช่
คณะคลินิกเหล่านี้เนี่ยสถานประกอบการเหล่านี้ไม่ได้รู้สึกอะไรถ้าเกิดจะลงโทษเขาก็แค่ว่ากล่าวตักเตือนหรือปรับก็โอ้ยไม่เป็นไรมูลค่าของฉันมันหลักแสนหลักล้านเพราะฉะนั้นฉันยอมอย่างนี้ถูกไหมครับ
ถูกครับคือทางแพทยสภาเองเนี่ยไม่สามารถจะปรับเป็นเงินเป็นทองได้นะไม่มีนะฮะเพราะมันจะมีแค่ว่ากล่าวตักเตือนภาคทันลงโทษพักใช้3 เดือนอะไรเงี้ยแต่ไม่มีว่าปรับ 200,000 บาทอะไรอย่างนี้นะครับต้องไปที่ สำนักงานอย.คืออาการหายาเนี่ยเขาสามารถจะปรับได้ 200,000 บาทโฆษณานี้ผิดนะเอาผลิตภัณฑ์สุขภาพขึ้นมาเนี่ยป้ายละ 200,000 เขาปรับได้นะถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปที่อย.เพราะฉะนั้นในเรื่องโฆษณาเสริมสวยเนี่ยเราก็ต้องร่วมมือกับทางเรียกว่า สำนักงานบริการสุขภาพเนี่ยสบสนี่นะก็อย.เป็นทีมกันเนี่ยเข้าไปจับทีเดียวเอาทีเดียวทั้ง3เรื่องคือปรับด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องทำโทษทางด้านจริยธรรมด้วยต้องเอาหนักๆอย่างนั้น
แล้วการลงโทษสูงสุดอย่างเอาอย่างมีการพักใบอนุญาต หมอเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆของการคนที่ทำวิชาชีพนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับเพราะปกติเนี่ยแล้วก็ไม่คิดว่าหมอเนี่ยจะถึงลงโทษถึงขนาดเรียกว่า พักใบอนุญาตตลอดชีพหรือพักใบอนุญาตเป็น2 ปีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะเป็นถึงขนาดนั้นนะฮะไอ้ที่มีหนักๆมากขนาดนี้จริงๆที่เคยเห็นก็คือเรื่องฆ่านะฮะได้ไปฆ่าภรรยาสามีอะไรเนี่ยและศาลสั่งจำคุกแล้วนี่นะครับเราก็ถึงเอาเรื่องนี้เข้ามาถึงขนาดนั้นนะอย่างอื่นทั่วไปเนี่ยก็ไม่ถึงขนาดนั้นก็ยังหวังว่าคุณหมอทั้งหลายเนี่ยเมื่อถูกลงโทษจากแพทยสภาแล้วนี่นะครับก็จะปรับ บริการตัวเองให้มันได้เกิดประโยชน์แล้วก็ไม่ทำผิดจริยธรรมก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะดีกว่าที่จะไปขังคุกอยู่นานแล้วไม่ได้มาทำงานให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติ
แต่จริงๆแล้วการพักใบอนุญาตแม้ว่าจะมีช่วงระยะเวลาแล้วให้กลับเข้ามาได้แต่ว่าชื่อเสียงหรือว่าเครดิตมันก็เหมือนกับ หมดไปแล้วหรือเปล่าครับผม
ก็มีบางส่วนที่หมดไปแล้วนะครับถ้าว่า เป็นสื่อช่วยกันกระพือก็จะแบบ แรงๆหน่อยนึงแต่อันที่ชัดเจนแน่นอนเลยคือถึงเมื่อไหร่ก็ถูกลงโทษแบบนี้นะครับเวลาที่เขาไปต่างประเทศเนี่ยไปทำงานที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่แล้วเขาต่างประเทศเขาจะมีสำนักงานอะไรที่เขาขอไอ้ใบเขาเรียกว่า good standing นะฮะว่าคุณทำงานดีนะในประเทศคุณเนี่ยแพทยสภาจะไม่ออกให้ในกรณีที่คุณถูกลงโทษในเรื่องตั้งแต่ไอเนี่ยพระท่านใบพักใบอันนี้3 ปีโดนหมดฮะแต่ว่ากล่าวตักเตือนยังโดนเลยนะครับขณะที่เบาสุดเนี่ยนะฮะก็ยังโดนเลยเวลาจะไม่ออกใบไอเนี่ยเขาเรียกไอ้ good standing ให้กับผู้ที่ไปทำงานในเรื่องนี้ในต่างประเทศ
ครับแพทย์ที่โดนแพทยสภาตัดสิน ร้องเรียนไปยังหน่วยงานใดแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะ แก้ไข คำสรุปของคำตัดสินของแพทยสภาไหมครับ
มีครับคือทุกครั้งที่เราที่แพทยสภาเนี่ยลงโทษใครก็แล้วแต่นี่นะครับเมื่อเรียกว่าสภานายกพิเศษไม่ได้ยับยั้งแล้วออกแน่นอนชัดเจนออกไปแล้วเนี่ยเราก็จะแจ้งไปที่เจ้าตัวเขาทราบนะครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายเนี่ยจะบอกไปเลยว่าถ้าหากว่าท่านไม่เห็นด้วยกับอันนี้นะครับท่านไปร้องเรียนที่ศาลปกครองได้ภายในเวลาอะไรเท่าไหร่ก็จะ1 เดือนหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วจะบอกไปเลยในจดหมายนั้นชัดเจนเลยว่าท่านก็ยังไปเรียกร้องความยุติธรรมที่ท่านคิดว่ายังไม่ได้รับนี่นะครับจากศาลปกครองได้อีกนะครับ
แพทย์ทั้ง3ท่านเอาพูดตรงๆแล้วจากกรณีชั้น 14 คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับคุณหมอจะตอบหรือไม่ตอบจะอึดอัดหรือไม่อึดอัดแล้วแต่คุณหมอเลยนะครับเพราะว่าผมกำลังจะเกินละ ตอนนี้อยู่ในขั้นไหนหรือว่าเขาอุทธรณ์กันอยู่ครับผม
ตอนนี้ก็ถ้าตรงนี้บอกได้มันอยู่ในขั้นไหนตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นที่ สภานายกพิเศษนะครับเขาวีโต้กลับมาแล้วนะครับวีโต้กลับมาแล้วจดหมายนี้ก็แต่ผมยังไม่เห็นจดหมายตัวจริงนะก็คือเขาคงจะเก็บไว้ตอนเข้ามาพิจารณาในกรรมการในการประชุมกรรมการแพทยสภาวันที่ 12 มิถุนายนนี่แหละครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กลับมาก่อนแล้วก็ไปดูกัน
แพทย์ทั้ง 3ท่านยังแพทย์ทั้ง3ท่านยังทำงานปกติอยู่ใช่ไหม
ใช่ก็ยังถือว่าคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่แพทยสภายังไม่จบนะฮะก็ยังถือว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เหมือนเดิมนะครับคือยังถึงแม้เป็นผู้ถูกร้องต่างอะไรเงี้ยถึงมีข่าวอย่างนี้ไปแล้วเนี่ยตอนแรกที่จริงเนี่ย มันก็ไม่ควรจะมีชื่อซะด้วยซ้ำไปแล้วก็คงจะบอกนายก้อนนายขอแต่ที่เบิร์นสื่อที่ไปซ้อจนกระทั่งรู้เลยว่าใครเป็นใครอะไรนี่นะครับ
ครับครับ
ปกติเขาจะไม่บอกว่าเป็นใครเป็นใครนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เขาก็ไม่รู้ตัวหรือเขารู้ตัวแต่ว่าสังคมไม่รู้นี่เป็นต้นแต่ตอนนี้มันรู้ไปหมดเลยก็เลยกลายเป็นคล้ายๆว่าอย่างที่จริงเขาก็ยังตอนถึงวันนี้เขาก็ยังมีสิทธิ์ทำอะไรตามปกติเดิมอะไรของเขาได้จนกว่า
ครับ
จะถึงวันที่ 12 มิถุนายนเนี่ยที่จะออกคำสั่งทางปกครองออกไปได้ถ้าหากว่าเราวีโต้แล้วก็ชนะอะไรอย่างนี้อะไรท่านวีโต้มาเราวีโต้ไปอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปตามนั่นแหละครับนะ
ครับ แล้วการที่มีแพทย์จะบอกว่าไงดีจำนวนแพทย์ลงชื่อสนับสนุนแพทยสภาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคุณหมอคาดหวังว่ามันจะเป็นยังไงครับผม
อันนี้มันตอบยากนะอันนี้คือคาดหวังอะไรนี่ผมก็ไม่รู้คุณกระจรศักดิ์จะหวังผมตอบอะไรนะ <laughs> แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นว่าสังคมแพทย์เขาอยากจะให้กำลังใจแพทยสภามั้งก็ไม่รู้นะฮะอันนี้ก็เดายากเพราะว่า มันมาจากเยอะแยะเต็มไปหมดผมก็เห็นนะครับว่าโอ้โหก็ที่จริงก็ต้องขอบคุณเขานะที่เขาสนใจแพทยสภาและให้กำลังใจแพทยสภาเป็นว่าเราก็ช่วยกันจะเป็นแพทย์ศิริราชจุฬารามาเชียงใหม่โอ้โหผมเห็นเยอะเต็มไปหมดแพทย์รุ่นอาวุโสรุ่นยาวรุ่นอะไรต่างๆเนี่ยคือเยอะไปหมดเลยรวมทั้งบางทีก็มีประชาชนหรือหน่วยงานวิชาชีพอื่น
ครับ อ่าฮะ
ก็จะเริ่มส่งเข้ามาด้วยเหมือนกันก็ไม่เป็นไรก็ขอบคุณไว้ก่อนแต่จะมีผลยังไงผมว่าน่าจะมีผลก็น่าจะไม่มากนะเพราะทุกอย่างเราถ้า โต้กลับมาเราจะมาลงมติใหม่ทีนึงเนี่ยเราก็คงจะถ้าพูดถึงกรรมการแพทยสภาเองนะครับก็คงใช้เหตุผลอะไรต่างๆตามที่เราคุยกันเนี่ยแหละครับ
ครับคือถ้าเกิดอุทธรณ์มาหรือ วีโต้มาคุณหมอยังยืนยันใช่ไหมครับว่า จะเหมือนเดิมหรือเปล่า
อ๋อ ว่าอย่างนี้คือหลักการที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับคือพอสภานุพิเศษเขาวีโต้มาเนี่ยเขาก็จะมีเหตุผลมาคือปกติจริงอยู่เขาไม่ต้องให้เหตุผลก็ได้นะครับเขาบอกอ้าววีโต้ไม่เห็นด้วยจบอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าผมเห็นว่าท่าน สมศักดิ์เนี่ยเทพสุทินเนี่ยท่านก็วีโต้กลับมาแล้วก็ในข่าวนะในข่าวก็มีเหตุผลต่างๆใส่ตามมาเป็นแถวๆเลยนะครับไอ้อย่างเงี้ยมันก็เป็นข้อที่ดีที่ว่าเราก็อย่างที่เราพูดอะเมื่อไหร่เขาวีโต้กลับมาแล้วก็ไปดูเหตุผลของท่านด้วยว่าอันที่ผมบอกว่าเอ๊ะมันครบถ้วน ถูกต้องไหมตามที่เราพิจารณาไหมถ้ามันมีข้อมูลใหม่อะไรใหม่ที่มันกรรมการแพทยสภายังไม่ได้ดูอะไรเลยเนี่ยก็อันนั้นก็มาพิจารณากันดูว่าแล้วเขาสมควรจะวีโต้แต่ถ้าว่าเหตุผลต่างๆที่ท่านชี้แจงกลับเข้ามาทั้งหมดเนี่ย คือเรื่องที่เราคุยกันมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ก่อนในคณะกรรมการสอบสวนในกรรมการแพทยสภาวันที่8ก็คุยไปหมดเรียบร้อยแล้วก็อันนี้ก็ไม่ถ้าไม่มีอะไรใหม่หรือไม่มีเปลี่ยนแปลงไปจากนั้นก็ว่าไปที่จริงวันนี้ผมก็ยังไม่อยากจะไป อะไรเพราะยังไม่เห็นตัวจริงนะฮะเห็นแต่ข่าวๆเนี่ยก็มีความรู้สึกนิดๆหน่อยๆว่าอาจจะไม่ตรงกันทีเดียวแต่ว่าอันนี้ผมว่าต้องรอวันที่ 12 ก่อนน่ะ <laughs> ดูก่อนว่าอนุกรรมการสอบสวนจะว่าอย่างว่าอ่านดูแล้วยัง รู้สึกในข่าวคือเบอร์เป็นข่าวไม่เห็นตัวจริงนะครับก็รู้สึกนักกฎหมายอย่างว่าท่านเป็นใช้นักกฎหมายช่วยนักกฎหมายแล้วก็ตัวท่านเองก็ไม่ใช่แพทย์เนี่ยก็อาจจะเข้าใจเรื่องจริยธรรมอะไรต่างๆไม่ตรงประเด็นเป๊ะทีเดียวนั่นที่พูดมาบางทีมัน ไม่ใช่ตรงทีเดียวผมยังรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตรงอาจจะต้องคุยอีกทีทีหลังเอาไว้หลังจากจบวันที่ 12 มิถุนายนแล้วค่อยว่าใหม่ทีกันแล้วกัน
ครับ อำนาจการเมือง ยื่นมือเข้ามาถึง แล้วก็เข้ามาแทรกแซงอะไรในแพทยสภาหรือยังครับผม
เอาเป็นว่าผมก็ไม่เห็นมีนะอาจจะพูดกันตรงๆว่าผมส่วนตัวผมรู้สึกเองว่าไม่เคยมีแต่ฟังข่าวนี่มันข่าวนี่คือข่าวก็คือข่าวคือเรายังไม่ได้ไปแสวงหาข้อเท็จจริงและไอ้ข่าวนี่ถือว่าเป็นข่าวโคมลอยก่อนแล้วกันนะก็พูดกันไปเรื่อยๆเยอะแยะนะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงคือมันต้องหาข้อเท็จจริงถ้ามีอย่างที่ว่าข้อเท็จจริงจริงๆเราก็ให้มาพูดกันถ้าไม่มีข้อเท็จจริงออกมาเห็นหรือมีหลักฐานที่เราจับได้อะไรได้เนี่ย ผมก็ว่า ยังไม่มีแล้วกันเอาเป็นว่ายังไม่มีเพราะอย่างตัวผมเองผมก็ว่าผมสบายใจนะไม่มีอะไรมายุ่งอะไรกับผมเท่าไหร่
โอเคอ้าวแล้วครับทำตามกติกาของผมเลยก็คือผมถามแล้วแต่คุณหมอเลยนะครับแล้วก็อยากให้คุณหมอสบายใจด้วยขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ผลจะเป็นอย่างไรก็จะติดตามแล้วก็จะติดต่อคุณหมอเรื่อยๆขอบคุณมากๆนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับแล้ววันนี้เรา กับ รายการของเรานะครับแล้วก็คุณหมอแขกรับเชิญต้องขอลาแล้วนะครับเราพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ